สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ แพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube นะคะ ในช่องสถานีวัฒนธรรม ส่วนแพลตฟอร์มที่สอง ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ก็คือ Facebook ค่ะ เราถ่ายทอดผ่านทางเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ อย่าชมเพลินค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ในเพจของเราตลอดทั้งรายการเลยนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมปีนี้เราได้จัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบปีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ โดยงานนี้เราจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ เพื่อที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ที่ได้ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความผาสุกและความเจริญในทุกๆด้าน สืบมาจนถึงปัจจุบันที่ครบรอบ สองร้อยสี่สิบ ปี แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ต้องบอกว่ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษท่านหนึ่งที่คร่ำวอดอยู่ในวงการผ้า โดยเฉพาะผ้าไทยมาอย่างยาวนานเลย แล้วท่านก็เป็นบุคคลที่มีความรักในผ้าไทยนะคะ เรียกได้ว่าอยากจะทำให้ผ้าไทยเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่สามารถทำให้คนไทยใส่ได้ทุกวัน คุณจะไปไหนมาไหนผ้าไทยสามารถอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณได้ตลอดเวลานะคะ โดยการช่วยเป็นผู้ผลิตผ้าไทยให้มีการตลาดเนี่ยในการขายผ้าไทยให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญสุดพิเศษคนนี้กันเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับค่ะพี่แดงนะคะ คุณณญาดาอมตะวณิชผู้ก่อตั้งและประธานชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่นค่ะ อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่แดงคะ มาแล้วเนี่ยสวยมากเลยนะ หนูขออนุญาต
ขอบคุณค่ะนี่ไงฮะ ใส่ชุดไทยต้องสวยนะคะ
โอ้โห เป็นไงล่ะคะ มาถึงคำแรกนี่ใส่ชุดไทยก็ต้องสวย มาพร้อมกับชุดไทยแล้วก็คนก็สวยเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่แดงค่ะ ทีนี้หนูถามก่อนนิดนึงเลยอันดับแรก คือปกติเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราพบเจอเพื่อนๆทั่วไปเราก็จะเห็นเขาแต่งตัวกันปกติ ทีนี้อะไรที่ทำให้พี่แดงชื่นชอบผ้าไทยคะ
ก็น่าจะเริ่มจากการที่เราไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนั้นเราไปเราก็จะมีผ้าถุงผ้าซิ่นนะนะคะผืนนึง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถูกๆ ผ้าฝ้ายผ้ากัญชงอย่างเงี้ยผืนละไม่กี่ร้อยบาท
อา
เพราะเราไม่ได้นุ่งประวัติศาสตร์ เรานุ่งซิ่นเพราะเราชอบ
อ๋อ เหมือนเราไปเจอของชอบแล้วก็อ่ะซื้อเป็นเสียหน่อยเพราะเราจะไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ เราก็เอาไปนุ่งค่ะ ใช่ใช่ ทีนี้พอไปอยู่อเมริกาใส่ไปไหนเนี่ย ฝรั่งเห็นก็อุ้ยแบบมันชมอะแทนที่เราไปใส่กางเกงเหมือนชาวบ้านกัน แต่เราใส่ผ้าซิ่นแล้วแถมเราจะใส่เข็มขัดเงิน ห้อยอยู่สามเส้น
อา
ห้อยห้อยเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามลงไปแล้วก็มีตุ้งลงไปยาวๆอีก
โอ้โฮใส่เข็มขัด โอ้โฮ
มันก็เลยเท่ไงฮะ มันก็เก๋ใช่ไหมทีนี้พอถึงวันที่เรากลับเมืองไทยมาเนี่ยเราก็เอ้ยพอเราเราก็ใส่ชุดไทยเราเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเดิมเดินถนน
ค่ะ
เอ๊ะมันรู้สึกแบบเขินๆแปลกๆใช่ไหม
เออไม่เหมือนตอนอยู่ต่างประเทศแฮะ
ไม่เออไม่เห็นมีคนชมเลย มีแต่คนมองแบบมองเหมือนเราผิดที่หรือเปล่าเออมา
แปลกๆอ๋อ มเหมือนมองเหมือนมาผิดที่อย่างเงี้ยเหรอคะ
มาผิดที่อะไรอย่างเงี้ยผิดงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็
อ๋อ ค่ะ
มันเหมือนกับถ้าพูดตลกตลกก็เหมือนเอ๊ะเราเป็นหมาหางด้วนเปล่า เราก็ไปชวนมาด้วนด้วยกันใช่ไหมก็เลยตั้งเพจขึ้นมาชวนคนมานุ่งเยอะๆ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
มันจะได้กลายเป็นว่าเหมือนกันหมด ก็ตั้งชมรมในเพจ
อ๋อ ค่ะ
Facebook อะค่ะ ค่ะเมื่อ
อ๋อ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
เพราะตอนนั้นย้อนกลับไปนี่ปี
ใช่ สองพันที่ปีที่มาตั้งชมรม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ้โฮ จนถึงปัจจุบันสอง
หกปีที่แล้วค่ะ
หกปีแล้วหก
ค่ะค่ะ
ปีแล้วนะคะที่ก่อตั้งชมรม ซึ่งชมรมที่พี่แดงอยู่เนี่ยมันเป็นชมรมที่เราตั้งในออนไลน์อย่างเดียวเลย
ใช่ ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
เพจ Facebook นะคะแต่จุดเริ่มต้นที่ไหนได้
ค่ะ
โอ้โฮ ถ้าใช้คำที่พี่แดงบอกว่าตลกๆเมื่อสักครู่หมาหางด้วน
อ่า อ่า
ชวนชวนคนมาเป็นหมาหางด้วนด้วยกันจะได้ไม่เขิน
ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่หมาหางด้วนแล้วมันกลายเป็นราชสีห์หางฟู
อันนี้เพราะว่า
นี่ก็คือแบบสง่างามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่แล้วเดินสง่าคือเราเดินไป่ไหนเราไม่รู้สึกอย่างเดิมแล้ว
ใช
เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมั่นใจมากเลยว่าแต่งนี้ก็ไปถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนคนอื่นยังไม่เหมือนคนอื่นนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มีคนมาแต่งแบบเราเยอะมากแล้ว
อืม
ก็เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
โอ้โฮ
ค่ะ
อันนี้ก็แสดงว่าเป้าหมายของพี่แดงเนี่ยก็คือว่าความยิ่งใหญ่อยากจะให้ผ้าไทยเนี่ยให้คนกลับมาเห็นคุณค่าเขาเยอะๆเนาะ
อืม ใช่ค่ะค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยติดภาพจริงๆนะ คืออย่างหนูอย่างเงี้ย เด็กวัยรุ่นทั่วไป ยิ่งคนยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะใส่อะไรที่มันเป็นสมัยนิยม
ค่ะ ใช่
fast fashion น่ะ
สายเดี่ยว
fast fashion ที่แบบใส่แล้วทิ้งใส่แล้วไปสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
แต่พอหันกลับมา เอ๊ะ พอเจอคนใส่ผ้าไทยก็รู้สึกว่า เอออะไรมันเป็นอะไรที่มันเชย หรือว่าเป็นอะไรที่
ค่ะค่ะใช่
เป็นอะไรที่รู้สึกว่าใส่แล้วจะโบราณ อันเนี้ยพี่แดงมีความเห็นต่อคนที่คิดแบบนี้ยังไงบ้าง
ก็ต่อเขานี่ก็ต้องเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้แต่เราพยายามทำให้เขามองเห็นว่าสิ่งที่เราทำก็คือในวันที่เราไม่ต้องเป็นโบราณมากเราก็ยังใส่ผ้าซิ่นได้
อาใส่ได้ทุกวัน
แล้วก็สามารถใส่ผ้าซิ่นกับเสื้อเชิ้ต
ค่ะ
เสื้อลูกไม้หรือว่าถ้าเราจะไปตลาด
ค่ะ
ซื้อของกับข้าวเนี่ยก็ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นพับแขนให้มันดูเป็น สปอร์ตสปอร์ตได้เหมือนกัน
อืม อา
ค่ะ ถ้า อันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์เลยว่าของเราเนี่ยปกติเนี่ยก็ไม่ได้แต่งอย่างนี้ออกไปเดินตลาดนะคะ ก็แต่ง
ค่ะ
คอกลมแขนสั้นพับแขนเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย
อ๋อ เอกลักษณ์ของพี่แดงเลย
ใช่ก็คือใส่เสื้อยืด
ค่ะ
แต่พอเราจะต้องไปงานเราใส่เสื้อยืดไปพับขงพับแขนไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็เอา
ไม่ได้
เอาลูกไม้มาใส่หน่อยนึงใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเท่เกินไปเอาลูกไม้มาใส่หน่อย
เดี๋ยวมันจะไม่ให้เกียรติงานเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ใส่ลูกไม้
อา
ถ้ามาหาน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยก็ต้องพาดสบายมาหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สมศักดิ์ศรี
โอ้โฮ พี่แดงขา
<chuckles>
โอ๊ย อย่างงี้นี่ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ต้อง ส ใส่ชุดไทยบรมพิมานรอเลยนะคะ <laughs> แซวเล่นค่ะอันนี้แหละก็คือความสนุก
<chuckles> เออ
เพราะว่าผ้าไทยไม่ใช่จำกัดเฉพาะว่าคุณจะต้อง โอ้โฮ ใส่ในพระราชพิธีอะไรอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่า ให้เห็นเลยว่าใส่ยังไงให้สนุก
ค่ะ ใช่
เพราะดูพี่แดงเล่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่ หนูรู้สึกเลย สัมผัสได้เลยว่าพี่แดงก็มีความสนุกและชื่นชอบ
ค่ะค่ะ
ในการใส่ผ้าไทย
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ใช้ได้ในชีวิตประจำวันไปทุกที่
ใช้ทุกวัน ไปทุกที่ทุกวันค่ะ
โอ้โฮ
แค่เปลี่ยนครึ่งบน
ค่ะ
แค่เปลี่ยนเสื้อเพื่อให้เข้ากับกาลเทศะ แต่ครึ่งล่างก็เป็นผ้าซิ่นทุกวัน
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วความชื่นชอบของ ของพี่แดงเนี่ย คือผ้าซิ่นเนี่ยทุกแบบเลยไหมคะ ที่แบบเห็นแล้วรู้สึกว่า เออ อยากได้ ชอบใส่ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นลวดลาย
ค่ะ
ลวดลายว่าคือไม่ได้จะต้องเป็นจังหวัดนั้นภาคนั้นภาคนี้ แต่เห็นแล้วชอบก็ใส่
อื ม
ถูกก็ใส่ ห้าร้อยก็ใส่ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งราคาของผ้าซิ่น เออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
หลายคนก็จะมองว่า อุ๊ย จับต้องยากมาก ผ้าผืนหนึ่งเป็นหมื่นนะเธอ ต้องเก็บตังค์ซื้อนะอันนั้นก็มีแต่อ
อันนี้นะคะ อันนี้คือผ้าลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็พื้น
เนี่ยที่พี่แดงใส่มาเลย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นอันที่ชมรมทำ
ค่ะ
แล้วก็ชมรมเรากับอีกชมรมที่จะมาออกในวันต่อไปก็จะทำ
ถัดไปก็มีค่ะ
ก็จะทำออกมาจำหน่าย เพราะเราเป็นชมรมจิตอาสาใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราก็ไม่ได้มีเงินทุนจากใครมา
ค่ะ
ก็เนี่ยขายผ้ากำไรนิดๆหน่อยๆมาใช้จ่ายในชมรม
อ๋ออา
ค่ะ
อย่างผ้าผืนนี้ที่ว่าสวยเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยว ค่ะ
อันนี้ไม่ ไม่ได้ถึงหมื่นใช่ไหมคะ?
อันนี้ พันหกร้อย บาทที่เราทำขาย
พันหกร้อยบาท
ก็คือเหลือกำไรมา มาแล้วค่ะ
โอ้โฮ
ถูกมากเลย แล้วก็เนื้อผ้าดี ตัดเป็นผ้ายก
ค่ะ
อันนี้ก็ตัดเป็นผ้ายกเลย ยกแบบ ยกแบบเบาๆ ไม่ต้องยกเต็มที่ไง
ค่ะ
ไม่ต้องมีผ้าเอ
อ๋อ ไม่ต้องมีส
สอดออกมา ไอ้พับออกมาค่ะ
ออกมาอีกนิดหนึ่ง อันนี้คือใส่สบายใส่ง่าย
ค่ะ ใส่สบายค่ะ
ในราคาที่เอื้อมถึงจับต้องได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ลบล้างความคิดของหลาย
ใช่ใช่ค่ะ
ๆ คนที่บอกว่า ผ้าซิ่นผืนละหมื
แพงใช่ไห่มคะ
นกว่าจะทอได้โอ้โฮ
ถ้าถ้าเป็นปาเต๊ะก็ร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะไปทำให้มันเป็นราคามูลค่า สมมติซื้อมาร้อยกว่าบาท ไปทำมูลค่าให้มันเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้
อุ๊ย อันนี้คือสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า
ใช่มูลค่าเพิ่ม โดยที่เรามี
ค่ะ
เอ่อ แอดมินชมรมอีกคนหนึ่งเป็นดีไซเนอร์
อ๋อ
ใช่ ก็เอามาจัดการว่าแปลงโฉมให้ดู
ค่ะ ค่ะ
ปาเต๊ะไม่ใช่ปาเต๊ะธรรมดาแล้วเป็นปาเต๊ะแบบ
อื้อฮือมีดิไซน์เลยใช่ไหมคะ
ไฮโซเลยห้ามีดีไซน์เลยค่ะ
โอ้โฮ นี่น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวหนูถามย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งเรื่องของชมรมนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับชมรมที่เราบอกว่า โอ้โฮ สร้างขึ้นมาเนี่ยนะ หลัก ๆ เลยคืออยากจะให้มีคนใส่ผ้าไทยด้วยกัน
ค่ะ
ไป ๆ มา ๆ ตอนนี้ชวนมาได้กี่คนแล้วคะ?
ตอนนี้มีหนึ่งเกือบ สองหมื่น คนค่ะ
เกือบ สองหมื่น คนนะคะสมาชิกในชมรมที่ใน
ค่ะ
Facebook อย่างเดียวเลย
ใน Facebook อย่างเดียวค่ะ
สานใจสายใยผ้าซิ่น ซึ่งในชมรมเนี่ยเวลาเข้าไปแล้วเขา เขาจะมีกิจกรรมอะไรทำกันข้างในบ้างคะ?
ก็คือส่วนมากจะชวนให้ใส่ผ้าซิ่นสวยๆแล้วมาโพสต์
อา
พอโพสต์เสร็จกุ๊กกิ๊กไปเห็นก็บอกโอ๊ยคนนี้ใส่ผ้าอะไรสวยจัง อย่างเช่นถามพี่แดงว่าอันนี้ผ้าอะไร
ค่ะอ้าว วันนี้พี่แดงผ้าอะไรอา
แล้วก็วันหลังกุ๊กกิ๊กก็จะต้องไปหาว่าเออไปหาซื้อบ้าง ก็คือเราก็จะชวนให้คนมาเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็สวยต้องไปหาซื้อมาก็จะถามมาอันนี้ซื้อที่ไหนคะ
อ๋อ ค่ะ อ
เราก็จะบือกไปยังร้านค้าเพราะเมนของวัตถุประสงค์ของการตั้งเราเนี่ยก็คือ
ม ค่ะ
เพื่อที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โอ้ ใช่ค่ะผ้าพันปี
พระราชชนนีพันปีหลวงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพื่อเพราะท่านเนี่ยเผยแพร่ผ้าไทยจนคำว่าไทยซิลค์เนี่ยดังไปทั่วโลก
จริงค่ะ
อันนั้นเป็นข้อหนึ่งข้อที่สองคือเราจะช่วยร้านค้าคือท่านช่วยร้านค้าโดยการรับซื้อผ้าจากชาวบ้านในราคาสมมุติร้อยบาทท่านอาจจะมาขายเก้าสิบบาทแปดสิบบาทคือ
อืม ค่ะ ค่ะ อ้อ
แอบสอบในส่วนที่
ค่ะ ในส่วนที่อา
ขาดทุนในส่วนที่คิดว่าจะเอาไปขายได้เพื่อให้คนได้ซื้อมาใช้กันทั่วๆหน้า
แบกส่วนที่เป็นอันนั้นไว้ อ
แล้วข้อสืองข้อสองเราก็คือทำให้ร้านค้าเนี่ยได้มีตลาดเพิ่มมีรายได้เพิ่มมีโอกาสพบกับผู้ซื้อโดยตรงอย่างนี้นะคะโดยการจัดเป็นตลาดปีละครั้งหรืออะไรอย่างนี้เท่าที่เราจะทำได้
ม ค่ะ โอ้โฮ เพราะว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าทางฝั่งของพี่แดงที่
ใช่
ที่ตั้งชมรมนี้ขึ้นมา คือเป็นชมรมจิตอาสานะ อย่างเงี้ย
เป็นชมรมจิตอาสาค่ะ
อา ที่เปิดเหมือนเป็นเปิดตลาดที่ทำให้ผู้ค้าฝั่งผลิตเลยอะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นน้ำเลยมาเจอกับปลายน้ำที่เป็นผู้ซื้อผู้บริโภค
ใช่ใช่ เขา สมมุติเขาผลิตอะไรในทั่วทุกภาคในประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาผลิตอยู่แล้วตอนนี้บางครั้งอย่างเช่นโควิดเนี่ยจะมีปัญหามากบางรายต้องเลิกทำเพราะไม่รู้ทำแล้วจะไปขายที่ไหนเราก็ต้องรีบพาเขาไปพบกับผู้ซื้อหาตลาดให้เขาอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะช่วยโดยตรงทางนี้ว่าโอเคต้องเอาของเขาไปขายให้ได้เพื่อเขาจะได้ต่อยอดทำต่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ เหมือนยืดอายุธุรกิจให้เขา
ยืดอายุ
ให้เขายังสู้ต่อไหว
เขาก็ใช้คำพูดคำหนึ่งว่าเออพี่แดงพวกผมแย่แล้วนะช่วยต่อลมหายใจให้ผมหน่อยจัดงานทีอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เราก็ได้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยไปช่วยร่วมกันจัดเมื่อครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
ทะลุเป้าหมดเลยก็ทำให้เรามีความสุขใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่รู้ว่าทะลุเป้าแล้ว แล้วทุกคนแบบมาหา มาขอบคุณ อย่างเงี้ย พี่แดงรู้สึกยังไงบ้าง?
อุ้ย ตอนตีสามตีสี่ยังโทรศัพท์กันมาเลยบอกว่าโอ้พี่แดงงานทะลุเป้าขอบคุณมาก
ค่ะ โอ
เราก็ต้อ้งขอบคุณทุกทุกคนที่มาในงานขาดคนใดไปคนหนึ่งมันก็จะงานไม่สำเร็จแบบนี้แม้ทุกร้านทุกลูกค้าทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ อันนี้คือเรื่องจริงนะ
อืม
นี่คือหัวใจของคนที่
ค่ะ
ที่ทำงานตรงนี้เป็นจิตอาสาเพื่อที่จะอยากจริง ๆ หวังเป็นอย่างยิ่งเลย
ใช่
คือให้คนซื้อเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องของคุณค่าของผ้าไทยเยอะ
ใช่
ๆ
ใช่ค่ะ
ส่วนคนขายก็จะได้ผลิตต่อคุณค่าดี ๆ สินค้าดี ๆ ส่งต่อให้คนไทยได้ใช้กันเยอะๆมันก็
ใช่ผลิตมาไม่มีคนใส่มันก็ขายอยู่แค่นั้นใช่ไหมคะอืม
ใช่ ค่ะใช่ แต่ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของพี่แดงเองเนี่ย อย่างงานล่าสุดที่จัดนี่จัดที่ไหนนะคะ?
ที่เดอะสตรีทเนี่ยค่ะตรงข้ามเนี่ยรัชดา
โอ้แล้วเราต้องเป็นคนไปดีลเองหมดเลยไหมคะ
ค่ะ
สำหรับ
ใช่ตั้งแต่สถานที่แล้วก็ร้านค้าเขาอยู่ในมือเราอยู่แล้วใช่ไหมคะพอถึงเวลาบอกจะจัดก็มากัน
ชมรม? ค่ะ
แต่สิ่งสิ่งที่ยากที่สุดคือทำไงให้คนมาซื้อ
นี่แหละค่ะโจทย์หลัก
หาร้านค้ามาลงเนี่ยไม่ยากเลยง่าย
ค่ะ
แต่ทำยังไงให้เขามาแล้วเขาขายได้ เพราะไม่งั้นกลายเป็นซ้ำเติมเขาใช่ไหมคะอยู่เขาอยู่ดีๆ ลมหายใจจะไม่มีอยู่แล้ว พี่แดงพามาออกร้านเสียค่าเครื่องบิน
อา
ค่าโรงแรมค่าจ้างคน่จัดค่าจัดร้าน
อ๋อ ใช
ค่าบูธอีก
ค่ะ
เสร็จแล้วขายไม่ออกเท่ากับว่าไปซ้ำเติมเขาอีก
อืม
เพราะนั้นที่ยากที่สุด
ใช่เพราะว่าหลาย ๆคนเขามาจาก
ใช่ มาจากทั่วทุกภาคเลยค่ะ ภาคใต้ภาคทุกภาคเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ยากที่สุดก็คือหาคนซื้อ
ใช่หาคนซื้อค่ะ
ค่ะ แล้วเรา เรา ตอนที่เราเริ่มงานที่ The Street อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่คนก็เยอะนะ เป็นห้างใหญ่เลยนะ เนาะ
คนในห้างก็ก็พอสมควรพอมี
ก็พอมีพอมีเพราะมันเป็นเหมือนแหล่ง
ค่ะ
การเดินทางที่เชื่อมกัน
แต่มันไม่ใช่งานซึ่งคนเดินไปเดินมาแล้วจะเดินเข้าไปซื้อผ้า มันต้องเป็นโดยเฉพาะใช่ไหมคะไปเพื่อที่คนเราอาจจะมาเที่ยวงานไม่มากเท่าไหร่แต่ว่ายอดขายก็เยอะเพราะมาถึงซื้อทุกคน
อา นี่ล่ะๆ ค่ะ นี
ไม่ใช่
่
window shopping ไม่ใช่เดินค่ากินแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยสูดลมเย็นแล้วก็กลับอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ อา ใช่ โอ้โฮ แสดงว่า
แล้วแขกที่มาแต่ละคนคือ
คนที่มานี่เป็นออร์แกนิกเลยอะ
ใช่ ส่วนมากเราได้บอกแต่ละท่านว่าเออให้มาช่วยมาหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้คำเดียวกันนี่แหละค่ะ ช่วยมาต่อลมหายใจช่างทอหน่อย
ค่ะ
พวกผู้ใหญ่ก็จะมากัน
อืม ค่ะ
แล้วมาท่านก็จะช่วยซื้อกันนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ นี่ นี่คือเห็นถึงสิ่งที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจลง
ใช่
ลงไป งานงานหนึ่งเนี่ยโอ้โฮ
ค่ะ
ใช้ทรัพยากรเยอะมากไหมคะ?
ใช่ก็เงินเหรอคะ
ทรัพยากรคนเงินทุกอย่างเลยค่ะ
<chuckles> คนเหรอคะ งานนี้ก็ก็ต้องนับว่าทุกคนที่มาในงานก็ช่วยเราหมด หนึ่งคนขาดไปก็จะงานก็จะไม่สำเร็จแบบนี้หมายถึงรวมทั้งลูกค้าด้วย
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเงินก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่เพราะเราประหยัดทำเองกันหมดทุกอย่าง
เนี่ยทำเองหมดเลย
ทำเองหมดทุกอย่างเพราะว่าไม่มีสตังค์จ้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออ เราก็จะพยายามเหมือน มันก็จะเป็นแบบเรา พอเราไปเป็นองค์กรที่ว่าเราขอนะแบบนี้ อะไรเงี้ย เขาก็จะมี
ค่ะ เราก็ไม่มีสปอนเซอร์เราก็ไม่ได้ขอใครเลยไม่ได้คือไม่ได้คิดจะขอเพราะว่าเหมือนกับให้เขาเห็นแล้วสมมติวันหนึ่งใครอยากจะช่วยนะคะช่วยไม่ได้ช่วยเรานะคะเพราะเราไม่ได้เอาเงินเหลือเข้าชมรมเลยก็คือจัดแล้วก็พยายามให้มันไม่ขาดทุน
มี อืม เออ ค่ะ อ๋อ
ถ้าอยากจะเข้ามาช่วยร้านค้าให้เขาต่อลมหายใจไปก็ติดต่อมาได้
นี่นะคะติดต่อมาได้
นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมี
ตอนนี้มี
ตอนนี้
มีให้ติดต่อ ถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจ อย่างเงี้ยค่ะติดต่อยังไง
ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างคะ ให้พี่แดงเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
ก็ ถ้าถ้าใน Facebook ก็จะชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่นนะคะเข้าไปจะเขียนว่าเข้าร่วมเข้าร่วมไปในนั้นหรือว่าจะติดต่อเป็นเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราก็บอกเบอร์ไว้ข้างล่างได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็
ๆ
แล้วก็โทรมาแล้วก็บอกว่าอยากจะช่วย
อา
เท่ากับว่าเราทุกมือคนละสองมือช่วยกันมันก็อาจจะทำให้วันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยจะมีคนเดินถนนที่ใส่ชุดไทยจนเหมือนกับเหมือนกับบางประเทศเช่นลาวเขาใส่ผ้าซิ่นนุ่งสั้นอ่ะไทยใช่ไหมฮะไทยนุ่งยาว่ลาวนุ่งสั้นเขานุ่งสั้นผ้าซิ่นทุกวันทั้งโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เป็นแบบนั้นว่าเหมือนจะมี
อ้อ ใช อืม
เอ่อมีเอกลักษณ์ของการแต่งกายไทย
อา
ในชีวิตประจำวันของคนทุกคนแล้วอย่างภูมิใจอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศด้วยแล้วเป็นการช่วยคนทอช่วยเขาลำบากจนถ้าไปเห็นบางทีเขาพูดคำคำพูดว่าผมจะแย่แล้วผมต้องปิดกิจการแล้วนะผมไม่มีเงินไปทอผ้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็น้ำตาไหลเหมือนกันนะคะว่าสงสารเหมือนกัน
อืม เออ ใช่ โอ้โฮ แล้วแต่ละคนที่ ที่เขาเข้าร่วมมาเป็นร้านค้า เป็นผู้ผลิต คนทอ อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเวลาเขามาหาพี่แดงนี่เขามายังไงคะ เราไปเจอเขาที่ไหนยังไงบ้างอะคะ?
ก็มันเริ่มตั้งแต่ที่เราตั้งชมรมไงคะ
อ๋อเขาก็เข้ามาเลยอ๋อ
เริ่มตั้งแต่ช่างชาก็ก็พอรู้ว่ามีตั้งชมรมก็เข้ามาเป็นสมาชิกกันเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจาก
อืม
The Street ชวนเราบอกว่าเออพี่แดงช่วยจัดงานผ้าให้หน่อยอันนั้นไม่คิดสตังค์เลยให้มาฟรีกันเลย
เหรอคะ ตั้ง ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยก็คิดแค่ห้าร้อยบาทค่าเช่าโต๊ะ
อ
เราไปืเช่าโต๊ะมาให้ไงก็จ่ายให้ที่เช่าโต๊ะห้าร้อยบาทแค่นั้นเองครั้งแรกนะคะแล้วครั้งแรกที่ทำมันก็เกิดความเป็นแบบ
ม อืม ค่ะ
Talk of the Town ตอนนั้นเพราะว่าไม่มีเคยมีใครจัดผ้าแบบนั้นมาก่อนในภาคเอกชนแบบในเพจอย่างเราอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
พอสำเร็จก็เลยจัดครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่นี่ครั้งที่เจ็ด
ครั้งที่เจ็ดแล้วล่าสุดที่บอกว่าสำเร็จเลย
ครั้งที่เจ็ดค่ะ ปีละครั้งเองค่ะปีละครั้งแต่ตอนโควิดเว้นไปสองปี
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้มาก็เลยทะลุเป้าเลย <chuckles>
ใช่จริงๆแล้วก็น่ากลัวเพราะมันอยู่ในระหว่างโควิดคนมาก็กลัวเหมือนคนไม่มาเยอะ
ค่ะ ใช่ๆ แต่ว่า
ถ้าเกิดหมดหน้าไปคงจะดีกว่านี้
หมดโควิดหนูว่าน่าจะดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้งทั้งงาน ทั้งเรื่องของคนที่แบบบางทีอาจจะกล้า
ค่ะ
บางคนอยากมาแต่ไม่กล้า
ใช่ค่ะเยอะเยอะที่ที่ไม่กล้ามา
เนาะ ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็คิดว่าสถานการณ์ต่าง ๆ มันน่าจะเริ่มดีขึ้น เพราะตอนนี้มันก็เริ่มเปิดประเทศเริ่มคลายล็อกอะไรต่าง
ค่ะค่ะ
ๆ แล้วไงคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมขา พูดกันมา โอ้โฮ สนุกสนานมาก แต่ว่าแป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้วค่ะพี่แดง
จริงหรือเปล่า
ใช
ยังไม่ได้คุยอะไรเลย
่ โอ้โฮ ยังไม่ได้คุยอะไรเลยเนาะ
เออยังไม่ได้พูด
ยังเหลือเรื่องผ้าอีกเนี่ย
ใช่
คุณผู้ชมค่ะ ถ้ากล้องแพลนไปด้านหลังนี่เห็นไหมคะ พี่แดงเขาไม่ได้มาคนเดียวนะ นี่เขาเอาผ้าสวยๆมาโชว์ให้คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ
อันนี้คือที่พี่แดงสะสมเอาไว้ใช่ไหมคะ
ก็คือส่วนหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็คือบางทีเราสะสมเพราะว่าช่วยด้วยชอบด้วย
ค่ะ อา
มันก็เลยกลายเป็นต้องเก็บเยอะ
โอ้โฮหนูเดี๋ยวหนูยกยอดไว้ถามเทปหน้า
นะคะ ได้ได้
ขอตัวพี่แดงเอาไว้ตอนที่สอง มาสอบถามต่อนะคะเพราะมีหลากหลายประเด็นเลยที่ยังอยากจะคุยกันต่อ
ได้ ได้ค่ะได้ นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะผ่านไปไวมากเลย
อ๋อ
อ่ะ สุดท้ายนี้
ค่ะ
อยากจะให้พี่แดงเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ บางทีเนี่ยอยากใส่ผ้าแต่เขินอย่างที่บอกคนไทยเนาะบางทีทำอะไรไม่มีเพื่อนอ่ะก็จะไม่กล้าใส่นะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงสุดท้ายเลยก็อยากจะให้ฝากถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ฝากถึงกรมก่อน
ได้ค่ะ
ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมท่านอธิบดีชัยนครชัยนะคะว่างานนี้ท่านคือให้ใจพวกเรามากเลยช่วยช่วยในการจัดงานครั้งนี้อย่างเต็มที่ทำให้งานประสบความสำเร็จไม่ว่าจะจบงานไปแล้วก็ยังต่อยอดให้พวกเราได้มีจัดที่อื่นด้วยแล้วก็ฝากถึงคนทั่วไปว่า ชวนกันมาแต่งชุดไทยนะคะเพราะผ้าไทยของเราเนี่ยหนึ่งสวยที่สุดในโลก แล้วเวลาการแต่งผ้าซิ่นของไทยออกมาเนี่ยจะทำให้รูปร่างเนี่ยดีกว่าแต่งอย่างอื่นจริงๆ
อืม
ถึงแม้จะ อ้วนขาวสูงต่ำอะไรนะคะมันมีวิธีทำวิธีนุ่งที่จะทำให้รูปร่างเพรียวลงมาเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะการนุ่งซิ่นถ้ามีวิธีแต่งที่ถูกอ่ะถ้านุ่งให้มันเป็นรูปตัว วี อย่างเงี้ยจะทำให้คุณสูงยาวแต่ถ้านุ่งเป็นตัว
ค่ะ
เอ อย่างเงี้ยก็อาจจะเตี้ยสั้นก็จะมีชมรมก็จะมีคนสอน
โอ้โฮ โอ้โฮ
สอนวิธีการนุ่งไม่เชื่อก็ลองดูในชมรมจะมีคนตัวใหญ่ตัวกว้างตัวมีทุกขนาดแต่ทุกคนใส่มาแล้วสวยหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
จะมีความสง่าจะมีความดูสูงขึ้นผอมเพรียวลงจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ แล้วนี่แหละค่ะคือ
จริงๆ
คือความมหัศจรรย์ของผ้าไทยที่
ค่ะ จริงค่ะ
นอกจากลายจะสวยแล้ว ใช้ฝีมือความปราณีตของคนทอคนทำใส่ใจแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังสามารถอำพรางรูปร่างเราได้อีกด้วย
ใช่ อำพรางจริงๆนะคะ
ใส่แล้วดูดีขึ้นจริง ๆ
ใช่
ดูดียังไง เดี๋ยวเทปหน้ามาถามกันต่อ
อ่าโอเค
ลงลึกกันไปต่อเลยนะคะ และนี่คือการ
รีบๆมาเลยค่ะ <laughs>
ได้เลยค่ะ และนี่คือการร่วมพูดคุยนะคะ กับพี่แดงนะคะ คุณณญาดาอมตะวณิชค่ะ ผู้ก่อตั้งประธานชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่นนะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆนะคะ แนวความคิดดีๆที่อยากจะให้คนไทยหันมาให้ความสำคัญและตระหนักถึงคุณค่าของผ้าไทยกันเยอะๆ ใส่ผ้าไทยใส่ได้ทุกวัน ใส่ให้สนุก ใส่ให้สวยได้ทุกวันจริงๆนะคะ และคราวหน้าเราจะมาดูกันซิว่าจะใส่ยังไงและผ้าไทยมีลายสวยๆ อันไหนบ้างที่พี่แดงเก็บสะสมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ กุ๊กกิ๊กและพี่แดงขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ